เออ โอ้โห ซิ่งเกินพี่นะคะ
ใช่แล้วน้องเมย์ตัวนี้
วันนี้เราอยู่กับอะไรเนี่ยพี่
มาใหม่แบบซิ่งๆเลยนะคะ ตัวนี้กับ L and P PREDATOR สองห้าศูนย์น้องเมย์แล้วตัวนี้มาเป็นสีใหม่ด้วย
สีจี๊ดมากเข้ากับหมวกกันน็อกสุดๆเลยตัวนี้
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะดำแดงโฉมใหม่ดูชนข้างหน้านะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวลายด้วย รุ่นนี้นะคะอ่าได้ขนาดเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ cc ตามชื่อเลยค่ะน้องเมย์แต่ว่าเกียร์เนี่ยระบบเกียร์ตัวนี้เขาจะได้เป็นเกียร์ manual
อืม
อ่าเป็นสี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวคลัตช์มือ
อ่า
อ่า ได้เป็นจอดิจิตอลนะคะแล้วก็แจ้งข้อมูลครบถ้วนเลยมีระดับเกียร์น้ำมันอ่าเลขไมล์รอบเครื่องอ่ามีครบทุกอย่างเลย
อืม อ่า
L and P นะคะไม่มีกุญแจรีโมทถือว่าไม่ใช่
อืม เออ
นี่ เอ อ ต่อให้เป็น PREDATOR ซิ่งๆแบบนี้นะคะก็ยังสตาร์ทได้ง่ายๆแบบนี้ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะทุกคน รุ่นนี้นะคะพอมันเป็นเครื่องใหญ่ใช่ไหมแล้วเครื่องแรงเอาใจสายซิ่งบอกเลยว่าเขาก็จะทำตัวระบายความร้อนมาให้นะคะอย่างดีเลยเป็น oil cooler แผงใหญ่ๆแบบนี้เลยน้องเมย์แล้วก็มาพร้อมกับตัวโช้คแก๊สที่ปรับระดับได้ด้วยด้านหลังเป็นท่ออลูมิเนียมแต่งซิ่งเสียงรั่นแบบครบๆแบบนี้เลยน้องเมย์สำหรับใครที่สนใจนะคะตัว
อื ม
PREDATOR เจ้าสัวไบค์นะคะมีโชว์รูมแล้วก็มีพื้นที่ให้ทดลองขับด้วยพี่เมย์สามารถมาทดลองขับที่หน้าร้านได้นะคะก็คือจะได้ลองเสียงท่อลั่นๆแบบนี้กันเลยนะคะมีหลายคนมากๆที่มาลองแล้วติดใจแล้วก็พากลับไปด้วยนะสามารถติดต่อ
อืม อืม
add ไลน์นะคะหรือว่าโทรนะคะหรือจะทักเพจมาก็ได้เนาะ
อืม
ได้หมดเลยทุกช่องทางนะคะอ่ะรุ่นนี้นะคะ L and P รุ่น PREDATOR สองห้าศูนย์นะคะราคาน้องอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ขาย